สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านท่าลานทอง โรงเรียนบ้านท่าลานทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลคุริง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบันเปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน ปัจจุบันบริหารสถานศึกษา โดยนางสาววสุรัตน์พรหมมุนี ในการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านท่าลานทอง พัฒนาให้เป็นองค์กรต้นแบบในสังคมทุกมิติ นักเรียนมีมาตรฐานความรู้ควบคู่ตามระดับชั้น มีเอกลักษณ์ทางภาษา สื่อสาร อ่านได้ สุขภาพดี มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญา รักษาสิ่งแวดล้อม ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย บนพื้นฐานหลักธรรมาภิบาล และยังสอดคล้องกับคำขวัญโรงเรียนที่ว่า มีความรู้ คู่วินัย อนามัยเลิศ ประเสริฐคุณธรรม
โรงเรียนบ้านท่าลานทอง ได้ดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการมาอย่างต่อเนื่อง จึงขอนำเสนอการดำเนินงานตามเกณฑ์การคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ ดังนี้
มาตรฐานที่หนึ่ง กลไกการขับเคลื่อนเชิงนโยบาย โรงเรียนบ้านท่าลานทอง มีการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา เพื่อนำมากำหนดวิสัยทัศน์ ปรัชญาสถานศึกษา พันธกิจ รวมไปถึงการกำหนดนโยบายด้านสุขภาพ จากนโยบายสู่การปฏิบัติ ได้จัดลงในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงานในอนาคต และนำมาสู่แผนปฏิบัติงานประจำปี
มาตรฐานที่สอง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก โรงเรียนบ้านท่าลานทอง มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ชี้แจงให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อจัดทำโครงการ และกิจกรรมที่สอดคล้องต่อการพัฒนาสุขภาพผู้เรียน มีระบบข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพครบถ้วน รวมไปถึงการจัดสภาพแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี
มาตรฐานที่ สาม การเฝ้าระวังด้านโภชนาการ โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และประเมินภาวะโภชนาการของนักเรียน วิเคราะห์นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการทั้งหมด ยี่สิบสอง คน นักเรียนทุกคนได้เข้ารับการแก้ไขโดยการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ และบันทึกเปรียบเทียบก่อนและหลังให้ไปในทางที่ดีขึ้น รวมไปถึงการแนะแนวทางการสร้างภูมิคุ้มกันในการรับประทานอาหารของตนเอง
มาตรฐานที่ สี่ การจัดการอาหารในโรงเรียน โรงเรียนได้ใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์เข้ามาจัดเมนูอาหารกลางวันของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารครบห้าหมู่ อย่างถูกต้องและเหมาะสม มีการส่งเสริมให้นักเรียนรับประทานอาหารเช้าทุกคน โดยเน้นย้ำการปรุงอาหารที่ใช้เกลือและเครื่องปรุงรสที่เสริมไอโอดีน มีนักเรียนแกนนำเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการดูแลสุขอนามัย โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ
มาตรฐานที่ ห้า นวัตกรรม งานวิจัย โมเดล โรงเรียนบ้านท่าลานทองได้รับความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ได้แก่ โรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนกับคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนกับอนามัยและอสม โรงเรียนกับองค์การบริหารส่วนตำบลคุริง และมีการรายงานผลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ โรงเรียนบ้านท่าลานทองได้จัดทำนวัตกรรม ที แอล ที โมเดล สู่โรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ โดยใช้หลัก ห้า รอเป็นนวัตกรรมที่จัดทำขึ้น เพื่อดำเนินการให้มีความสอดคล้องกับโครงการ โรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ มีกระบวนการทำงานที่ชัดเจน ที แอล ที โมเดล เกิดจากการระดมความคิดที่ได้พบเห็นสภาพจริงในโรงเรียน สภาพจริงของชุมชน พบว่าปัจจุบันนักเรียนในโรงเรียนมีภาวะทุพโภชนาการ และกลุ่มเสี่ยงเพิ่มขึ้น ทางโรงเรียนจึงได้นำนวัตกรรม ที แอล ที โมเดล สู่โรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ โดยใช้หลัก ห้า รอ บูรณาการร่วมกับกิจกรรมการเต้นบาร์สโลป เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ และกลุ่มเสี่ยงให้มีปริมาณลดลง และส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีขึ้น
นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าลานทอง ได้รับความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่าของการดูแลสุขภาพตนเอง ได้ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อการมีสุขภาพที่ดี สามารถนำสิ่งที่ได้ไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ในชีวิตประจำวัน เป็นแบบอย่างให้กับคนในครอบครัวและชุมชน เพื่อพัฒนาสุขภาพ ภายใต้ชื่อโครงการ โรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ สวัสดีครับ